หลวงพ่อเดินธุดงค์มา นอนอยู่หน้าเมรุใช่ไหมครับ
นอนข้างเมรุ
ฮะ
นอนอยู่ข้างเมรุ
นอนอยู่ข้างเมรุโชคดีแล้วเนี่ยจะได้โชคกับ พระธุดงค์ ของแท้แล้วทีนี้ <laughs> มานอนอยู่หน้าเมรุเลย
นอนข้างเมรุ
นอนอยู่ข้างเมรุ เมื่อกี้ว่าเห็นเห็นว่าเห็นเห็นตัวเลขได้ตัวเลข มาที่แรกอะได้ตัวไหนนะ
ได้เก้าศูนย์
ได้เก้าศูนย์
แต่ส่วนมากจะเห็นจะจะออกมาทุกตัวแหละที่เห็น
ถ้าเห็นนะ
อืม
ถ้าเห็นออกมาออกเลย
ออกเลยแน่นอน
กราบนมัสการครับ หลวงพ่อ พระธุดงค์เนาะพระธุดงค์นี่ครับเจอแล้วครับพระธุดงค์มาปักกดปัก อยู่ที่วัด ป่าเตยกระตูน ใช่ไหมครับ
นั่นแหละวัดวัดแบบไม่มีใครอยู่เลยมาอยู่
อืม ปกติหลวงพ่อเดินธุดงค์ไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ไปเรื่อย
เดินไปเรื่อยเลย
อยู่อยู่พรรษาปีละพรรษาทุกจังหวัด
อ๋ออยู่ที่ วัดละพรรษา
นั่นแหละ
อันนี้ได้มา กี่วันนะครับนี่มามาจำวัดนี่ครับ
มามานี่ได้เดือนหนึ่งก็ว่าพรรษานี้จะอยู่นี่แหละเพราะว่าให้โยมใส่ไฟไว้แล้ว
โอ้แสดงว่า หลวงพ่อจะจำพรรษาอยู่วัดนี่เลย
นั่นแหละปีนี้ปีนี้จะอยู่นี่
โอ้ ปีนี้จะอยู่นี่เลย
เพราะว่า
แสดงว่าโชคดีแล้วเนี่ยจะได้โชคกับ
ใส่ไฟ
พระธุดงค์ ของแท้แล้วทีนี้ <laughs> ธุดงค์ของแท้ธุดงค์ของแท้แล้ว เห็นว่า ก่อนจะถ่ายทำเห็นหลวงหลวงพ่อเดินธุดงค์มา นอนอยู่หน้าเมรุใช่ไหมครับ
นอนข้างเมรุ
ฮะ
นอนอยู่ข้างเมรุ
นอนอยู่ข้างเมรุ
อยู่ข้างเมรุแต่ก่อนไม่มีไฟเลยนอนข้างนั้นเลย
อืม ที่วัดไม่มีไฟ
อยู่ข้างเมรุแต่ก่อนไม่มีไฟเลยนอนข้างนั้นเลย
อืม ที่วัดไม่มีไฟ ก็เลยเดินธุดงค์มา
เออมา
เดินธุดงค์มากี่รูปครับ
ก็มาสององค์
มาสองรูป
สองรูป
มานอนอยู่หน้าเมรุเลย
นอนข้างเมรุ
นอนอยู่ข้างเมรุ เมื่อกี้ว่าเห็นเห็นว่าเห็นเห็นตัวเลขได้ตัวเลข มาที่แรกอะได้ตัวไหนนะ
ได้เก้าศูนย์
ได้เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ตัวแรก
เก้าศูนย์ตัวแรก ปกติเดินธุดงค์ เห็นไหมครับส่วนมากจะเห็น ตัวเลขเห็นแนวทางเห็นอะไรไหมครับ
ก็ บางครั้งก็ให้เห็นชัดบางครั้งก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
นะ
แต่บางไอ้บอกแต่ว่าไม่ค่อยบอกใครหรอกแต่ว่ามันกลัวเขาจะว่าเอาเลยไม่กล้าบอกนะ
อืม
บางทีก็บางถ้าถามก็บอก
ครับ
บ้าง
ถามก็บอกไม่ถามก็เฉย
เออก็เฉยธรรมดาธรรมดา
<laughs> ครับ
แต่ส่วนมากที่เห็นจะจะออกมาทุกตัวแหละที่เห็น
ถ้าเห็นนะ
อืม
ถ้าเห็นออกมาออกเลย
ออกเลยแน่นอน
ปกติหลวงพ่อเดินธุดงค์อยู่แถวไหนครับปกติ
โอ้ลองมา หลายที่เหมือนกัน
หลวงพ่อ
ไล่ตั้งแต่นู่นขอนแก่น อุบล แล้วก็มาโคราชนี่บางทีก็ไปถึงสระแก้ว
อืม
ไปแถว ไอ้ทางสระแก้วทางช่องตะโกอะไรไป
โอ้ ไปแถวตะเข็บชายแดนเลยเนาะ
เขตชายแดน
ครับ ได้กี่พรรษาแล้วเนาะนะครับแต่บวช
ก็โอ้หลายพรรษาเหมือนกัน
เป็นสิบไหม
ก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด
หลวงพ่อบวชอ่ะ
สมัยสมัยหลวงพ่อดุลอยู่
โอ้หลวงพ่อดุล
ตอนหลวงพ่อดุลอยู่ก็ได้ไปวางเพลิงแกที่เขาสวายเหมือนกัน
อืม
แต่ตอนนั้นเป็นเนน
หลวงพ่อบวชแต่อายุสิบอ่าพศสิบแปด
นั่นแหละสิบแปดแรกอายุตอนนั้นก็สิบแปดประมาณสิบแปด
บวชมาตลอดเลยไม่ไม่สึก
ก็ ก็เคยศึกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นก็ศึกไปทหารไปรดน้ำมนต์ให้เขาถูกทหารเจ้าของศึกไปครั้งหนึ่งแล้วก็มาเข้าเดินรอยตามเหมือนเดิม
อืม ครับ
เดินรอยตามเหมือนเดิม
ศึกไปเป็นทหาร
เป็นทหาร
โอ้ เป็นทหาร แล้วเดินตรงไปเรื่อยๆได้บอก ญาติโยมอยู่เรื่อยไหมครับบอกโชคถูกมั้งไหม
ก็ก็ ก็ไม่เรื่องเลขไม่ค่อยจะบอกเท่าไหร่หรอกแต่เป็นบางช่วงบางช่วง
อืม อืม แสดงว่าจำนี้เนี่ยผมจะว่ามาหาหลวงพ่อเรื่อยๆแล้วเนี่ยพระธุดงค์ เจอแล้วนะครับ เอฟซี
ไปไปเรื่อยๆ
งวดนี้เห็นตัวไหนนะครับเห็นว่าได้เห็นตัวไหนนะ
วันบางทีมันเคยเคยเคลื่อนไปนิดเดียวตัวนิดเดียวอะไรอย่างนี้
อ๋อส่วนมากจะนั่งสมาธิเอาหรือว่าเป็นนิมิตฝันครับ
ก็ไอ้มันก็มีสองอย่าง
ครับ
ทั้งสองอย่าง
อืม แล้วเห็นตัวไหนครับเมื่อคืนว่าเห็นเมื่อคืนใช่ไหมเห็นตัวไหนนะ
ก็รู้สึกจะเป็นไอ้ หนึ่งสี่ กับสี่หกเนี่ย
หนึ่งสี่กับสี่หก
อืมนั่นแหละ
เห็นแต่สองตัวใช่ไหมครับ
สองตัวแต่ยังยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ขอดูก่อนไอ้ใกล้ใกล้วันก่อน
อืม ใกล้ๆวันก่อนเนาะ
จับจับจุดยังไม่
ฮะ
ไม่แม่นเท่าไหร่
บอกให้ถามบ่ถามให้เรา
เอา
จนข้อยตีเอาจั่งใด
จิบดู หนึ่งสี่กับสี่หก
นั่นแหละสี่หก
เป็นเห็นอยู่ตรงไหนครับนั่งนั่งอยู่ตรงไหน
ก็ เวลาเรานั่งสมาธิมันจะคล้ายๆว่ามันจะมีเสียง เสียงแบบกระซิบกระซิบมาอย่างนี้นะ
โอ้
กระซิบมา
เป็นกระซิบ
อืม
กระซิบเข้าหูเลยใช่ไหมครับ
กระซิบเข้าหู
หนึ่งสี่กับสี่หก
สี่กับสี่หก
เอา ลองตามดูนะครับเนาะเป็นครั้งแรกเด้อนะครับ ที่ได้เจอพระธุดงค์ สายกรรมฐาน ฉันเวลาเดียวใช่ไหมครับ
เวลาเดียว
ฉันเวลาเดียวเนาะ
เวลาเดียวตลอด จะบินได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
โอ้โห
คือไม่ไม่โลภมาก ไม่ไม่เอามาก
บิณฑบาต ได้เท่าไหร่ก็ฉันเท่านั้น
ฉันเท่านั้นแหละ
อืม
บางทีไม่มีก็อดไป เก็บ สมุนไพรกินไปผัก
อ๋อ
ตามถนนหนทาง
ฉันใบไม้ไป
ใบไม้แกงขี้เหล็กบ้างอะไรบ้าง
<laughs> อะไรฉันได้ก็ฉันเนาะ
ฉันไม่คือไม่ไม่ซีเรียสอะไรมากมาย
ครับ
เราเคยปฏิบัติมาตั้งแต่รุ่นก่อนอย่างนี้
อืม
ตั้งแต่สมัย หลวงปู่ดุล พระอาจารย์รุ่นเก่าๆก็ว่าไม่ซีเรียส
ครับ
บรรเทาชีวิตไป
ครับ เห็นเฉพาะสองตัวใช่ไหมครับ
สองตัวสองตัวแล้ว
หนึ่งสี่กับสี่หก
นั่นแหละสองตัวแค่นั้น
เขียนลงดินเลย เขียนลงดิน เขาว่าเขียนลงดิน หวยไม่ออกใช่ไหมครับหลวงพ่อมันจริงไหมครับ
เขียนได้ไม่เป็นไรไม่เขียนได้
ฮะเขียนได้ไหมครับ นี่เนาะ เอา เขาว่าเขียนลงดินนี่หวยจะไม่ออก ลองดูเนาะ
ลองดู
จะออกไม่ออก <laughs> หนึ่งใช่ไหมหนึ่งสี่อยู่นี่ไหมครับ
หนึ่งสี่
แล้วก็
สี่หก
สี่หกอ้าวหัวนี้มีแต่สี่ขนาดนั้นตัวนี้
สี่
นี่เนาะ หนึ่งสี่ แล้วก็ สี่หก แบบนี้เลย อ้าวเลขพระธุดงค์ พอดีมาเจอ หลวงพ่อพอดีเลยนะครับเดินทางมาจาก ที่แรกเดินทางมาจากไหนครับธุดงค์มาจากทางไหนครับ
จากอุบล
ธุดงค์มาจากอุบลเลย
อุบล
อ๋อ
แล้วมาปารวาสที่หนองบัวน้อยแล้วก็เตลิดเข้ามานี่เลยมหาวัดพักเพราะว่ามันใกล้เข้าพรรษาแล้ว
อืม ครับ ใกล้เข้าพรรษาแล้วก็มาเจอวัดนี้เลย
เจอวัดนี้
วัด
วัด
ป่าเตยกระตูน
เป็นวัด
มาอยู่
เป็นวัดร้าง
กับปู่จำลองเลย
เป็นวัดแต่แบบไม่มีไฟไม่มีคนกล้าอยู่
ครับ
เลยมาอยู่ เขาว่าขลังแถวนี้
ก็ว่าขลัง
อาถรรพ์
อาถรรพ์เนาะ
แต่ว่าไม่เป็นไรมาอยู่เคยเคยผ่านอยู่มาแล้วก็อยู่ ขอเจ้าที่เจ้าทางอยู่ไป
ครับ
พรรษาหน้าก็ไปเรื่อย
อืม
จำปีละพรรษา
จำปีละพรรษาวันละพรรษาแล้วก็ธุดงค์ไปต่อ
ลงไปต่อ
อ๋อครับ
ปารวาสไปต่อเรื่อยๆ
ยังไงใกล้ๆวันเผื่อผมได้มาผมก็จะเดินทางมาหาอีกครั้งหนึ่งเนาะเผื่อจะได้แนวทางไปฝาก เอฟ ซี นะครับ อันนี้ให้ไปก่อนนะครับตามที่เห็นเนาะหนึ่งสี่กับสี่หกนะครับ
ตามที่เห็น
โอเคนะครับผมจะรอติดตามกันใกล้ๆวันนะครับเดี๋ยวอาจจะเดินทางมาตามกันอีกครั้งหนึ่งกับพระธุดงค์นะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม